มีเพื่อนๆฮะถามเข้ามาเยอะมากฮะเกี่ยวกับสุดหล่อ S-Class คันนี้ครับว่าทำไมเนี่ยร้านอื่นขายอยู่ล้านกลางๆ แต่ทำไมโฟกิงฮะตั้งราคาอยู่ที่ 1,990,000 บาท ปัจจัยฮะในเรื่องของราคาเนี่ยอย่างแรกเนี่ยนะเพื่อนๆนะขึ้นอยู่กับเลขไมล์ก่อนนะครับแล้วสิ่งที่2ฮะสิ่งสำคัญเลยฮะคือความเดิมๆสีเดิมๆของตัวถัง แล้วสิ่งสุดท้ายฮะจำนวนลำดับมือที่ถือครองนั่นเอง ซึ่ง 3 อย่างเนี้ยเพื่อนๆนะสามารถถามกับคนขายได้ก่อนเลยฮะว่าเลขไมล์เท่าไหร่สีเดิมไหมแล้วรถทั้งหมดกี่มือ แต่สำคัญสุดเพื่อนๆนะอยากให้มาดูสภาพฮะอยากให้มาดูของจริงด้วย ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูกันฮะว่าความเดิมความน่าสนใจคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง กับน้องนะฮะ Mercedes-Benz S-Class นะฮะตัว AMG Bluetec Hybrid ปี 2016 คันนี้นะฮะอ่ะมาดูภายนอกกันก่อน คอนเซปต์ร้านเพื่อนๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทางร้านโฟกิงเราเน้นนะในเรื่องของตัวถังสีเดิมๆทั้งคันอยู่แล้ว แล้วคันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในนะครับผู้ที่รักรถมากๆนะครับที่สำคัญคันนี้ครับเป็นตัว รุ่นสุดท้ายแล้วนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมใหม่ก่อนจะเป็นตัว Facelift สังเกตจากอะไรสังเกตจากล้อฮะเพื่อนๆพอล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อลายเดียวกับตัว S350 นั่นเอง ถ้าเป็นล้อในตลาดทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นล้อ AMG ดาว 5 แฉกธรรมดานะครับอ่ะโอเค ดูภายนอกไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆนะ ความเดิมดูไปแล้วนะ มาดูข้างในกันบ้างฮะ ข้างในบอกเลยว่าสดใหม่นะฮะทุกอนูนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ประตูนะฮะคอนโซลนะครับเบาะนะฮะรวมถึงอุปกรณ์ใช้งานทุกชิ้นนะสภาพเดิมทั้งหมดเลย ปุ่มเปิ่มยังชัดเจนอยู่ทั้งหมด อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติฮะเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเจ้าของเดิมรักรถมาก รักรถยังไง เดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายคลิปว่าทำไมเจ้าของถึงรักรถคันนี้มากๆนะครับอย่างที่บอกไปแล้วตอนนี้เพื่อนๆเห็นแล้วนะฮะในเรื่องของสีเดิมๆนะฮะอันนี้คือสีเดิมทั้งหมดเลยนะฮะทั้งคัน คันนี้รถลำดับเดียวนะฮะมือเดียวนะฮะตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะลูกค้าออกรถมาตอนปี 2016 แล้วคันนี้เนี่ยมาพร้อมเลขไมล์แค่เพียง 20,000 เท่านั้น แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ปีนี้ในตลาดเพื่อนๆนะลองไปดูได้เลยนะฮะน้อยสุดที่เห็นตอนนี้เนี่ยเลขไมล์น่าอยู่ประมาณ 60,000 กว่านะครับที่เหลือก็ 80,000 แสนหนึ่งแล้วแต่นะฮะทำให้ฮะราคาในการตั้งขายของแต่ละร้านถึงไม่เหมือนกันอ่ะเพื่อนๆทราบไปแล้วเนอะคันนี้สีเดิมทั้งคันนะฮะรถลำดับเดียวเลขไมล์ 20,000 แต่สำคัญกว่านั้นฮะในเรื่องของตัวสภาพรถที่เรามองไม่เห็น นั่นคือประวัติในการ service เดิมจากเจ้าของเดิมนั่นเอง อยากให้มาดูตัวนี้นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้ข้อมูลตัวนี้นะ มันจะช่วยเพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้น ตัวรถออกปี 16 นะฮะให้เพื่อนๆดู อันนี้ปี 17 ใช่ไหมเพื่อนๆนะฮะลูกค้าใช้งานไปแค่ 3,600 โล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อมาฮะในปี 18 นะฮะลูกค้าใช้งานมาอีกนิดนึง ใช้งานแค่หลักพันโลฮะแต่ของเหลวทั้งคันเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด อ่ะ 17 ไปแล้ว 18 ไปแล้ว มาดูปี 19 เห็นไหมฮะ ลูกค้าก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวเป็นน้ำมันเครื่องอีก เห็นไหมฮะ ลูกค้ารักรถมากๆ ลูกค้าเปลี่ยนแบบนี้ทุกปีทุกปี แม้ว่าใช้งานแค่หลักแค่พันกว่าโลนะ แต่มันถึงรอบที่ควรจะเปลี่ยน ลูกค้าเปลี่ยนหมดฮะ ลูกค้าไม่เสียดาย เพราะต้องการให้ตัวรถเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด แต่ใครแม่ของรถคันนี้ ใครนะฮะที่คิดจะซื้อรถตัวไฮบริดนะฮะ เจออันนี้แน่ๆ เพราะทุกคันนะฮะมันมีตัวนี้เพื่อนๆเขาเรียกอินเวอร์เตอร์นะฮะลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อตอนปลายปี 23 ฮะอินเวอร์เตอร์เพื่อนๆดูราคานะ 400,000 กว่าบาท ดังนั้นครับเพื่อนๆทุกคนต้องทำใจนะ ถ้าวันนี้จะซื้อตัว Bluetec Hybrid นะครับกำเงินเตรียมเงินก้อนนี้ไว้เลยอินเวอร์เตอร์เนี่ยราคาเริ่มต้นก็ 2-3 แสนเข้าไปแล้ว ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะเลือกของยี่ห้อไหน ดังนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆคิดจะซื้อรถนะครับปีนี้รับเป็นตัว Bluetec Hybrid นะฮะดูว่าของเดิมอะ service ถึงไหม เปลี่ยนถ่ายของเหลวตลอดหรือเปล่านะครับแล้วซื้อมาเราต้องซ่อมไหม แต่คันนี้บอกเลยเพื่อนๆซื้อไปแล้วว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะตอนที่ทางร้านได้มาเนี่ยทางร้านเปลี่ยนยางให้หมดแล้วเรียบร้อย ยางเป็นยางใหม่ โช้คนะฮะถุงลมด้านคู่หลังก็เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน เท่ากับว่ารถคันนี้ดูแลให้เพื่อนครบหมดแล้ว ดังนั้นวันนี้ฮะเพื่อนๆสบายใจได้เลย ซื้อรถกับทางร้านของเราเนี่ยซื้อไปแล้วได้ใช้รถกันอย่างแน่นอน ถ้าวันนี้อยากมาดูตัวจริง อยากมาดูข้อมูลอย่างละเอียดฮะติดต่อฝ่ายขายของเราเข้ามาได้เลยครับ